สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะเจอกับกวางน้อย adearabitty นะคะ วันนี้เรามาแบบมีกวางด้วยน่ารักไหมอันนี้นะคะเดียซื้อมาจากไดโซวันนี้นะคะเรามาแต่งหน้ากันในลุคนี้เลยเป็นลุคที่เหมาะกับในช่วงหน้าหนาว winter นะคะจะดูเหมือนสาวน้อยที่เจออากาศหนาวแล้วเลือดแก้มก็จะแบบแดงๆรับช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่นี้มากๆเลยช่วงแบบช่วงหน้าหนาวแล้วก็ลุคนี้นะคะแต่งไม่ยากสามารถดูแล้วก็แต่งตามได้นะเครื่องสำอางที่ใช้เนี่ยก็ราคาไม่แพงด้วยแต่จะมีบางอย่างบ้างอาจจะราคาสูงนิดนึงก็ยังไงนะคะใครอยากรู้ว่าแต่งยังไงก็ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะลุคนี้เนี่ยเราจะเน้นผิวที่แบบว่ามันไม่ matte อะเออจะให้ความวาวนะก็จะใช้ตัวนี้เป็น Etude Glow on Oil Volume Base นะ คือมันจะเป็น base ที่แบบให้ผิววาวๆฉ่ำๆก็ทาลิปมันกันค่ะใช้ของ Ira ตัวนี้เนี่ยชุ่มชื่นดีมากเลยในช่วงหน้าหนาวตัวนี้แบบตอบโจทย์เลยอะโอเคค่ะรองพื้นที่เราจะใช้เป็นวันนี้นะคะเป็นของ espoir แต่ว่าเราอยากได้การปกปิดที่เพิ่มขึ้นนะคะฉะนั้นเราก็ต้องลงคอนซีลเลอร์วันนี้ใช้ของ Maybelline ช่วงหน้าหนาวนี้ใครมี item เด็ดๆจะมาแนะนำเดียก็แนะนำได้นะคะเดียจะได้ไปตำมาใช้ตามบ้างนะทุกคน ช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะคือมันก็ไม่เชิงแบบคือมันก็ไม่เชิง เย็นอะ แต่ถ้าแบบไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยมันก็เย็นอยู่นะคือเดียเคยแบบอยู่เชียงใหม่ช่วงแบบช่วงธันวาอย่างเงี้ยมันจะแบบโอ้เย็นใช้ได้เลยอะคือในลุคนี้นะคะเดียจะไม่ลงแป้งนะแต่ว่าเดียจะลงแค่เอ่ออันนี้เดียจะใช้สีจันทร์ แต่เดียจะลงแค่ช่วงที่เราแบบปิดรอยสิวหรือช่วงใต้ตาเข้าไปนะแต่ว่าเดียจะไม่ลงทั้งหน้านะคะเพราะว่าไม่อยากให้หน้ามันแห้งนะ หรือถ้าใครหน้ามันอยากจะเซ็ตก็ได้นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกัน คิ้วก็ไปตามทรงของเราเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ เราจะลง eye primer ก่อนเป็นของ Wet n Wild นะ ตัวนี้เดียแบบใช้บ่อยมาก มันใช้ดีเด้อ แล้วจากนั้นนะคะเราจะใช้ palette ของ Novo อันนี้ที่เดียแบบรีวิวไปตอนนั้นอะเออไม่รู้ทุกคนดูยัง ถ้ายังไม่ดูไปดูได้นะคะ เป็นรีวิว palette ตัวนี้มีแบบสามโทนสีนะ นี่ตอนนี้นะคะเดียก็ไปแต่งตามมาแล้วข้างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งอีกข้างหนึ่งให้ดูกันเลย ใช้สีแรกเป็นสีนี้ ทาทั่วๆตานะ แต่ว่าเราจะเน้นช่วงหางอย่างเดียว แล้วก็ลงช่วงใต้ตาด้วยนะคะ แล้วจากนั้นก็ สีนี้ลงช่วงใต้ตาเหมือนกัน แต่ว่าลงแคบกว่าเมื่อกี้หน่อย แล้วก็ลงด้านบนด้วยเป็นแบบนี้ แล้วจากนั้นก็ใช้อาริตาอุ้มรุ่นชายฟิกซ์ บนเมื่อกี้ทาตรงช่วงใต้ตาข้างล่างด้วย เราจะแบบลากหางยาวๆนิดนึง ส่วนของผิวแล้วก็ตานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วมาปัดแก้มกันดีกว่า ปัดไปช่วงหน้าแก้มเลยนะคะ ช่วงตรงนี้นะ แล้วก็ปัดช่วงจมูกด้วย ลิปวันนี้เราจะผสมหลายสีเลยนะคะ จะใช้สามอันนี้เลย อันแรกเราจะลงเป็นมิสทีรุ่น Air Matte สีเบอร์สิบเจ็ด แล้วเราก็จะแบบเม้มๆเอา แล้วจากนั้นก็ตามด้วยมามองนะคะ คือทาข้างในปากแล้วก็ไล่ออกมาแต่ว่าไม่ทาให้มันเต็มปากเท่ากับตัวแรกนะ แล้วจากนั้นนะคะก็สีสุดท้ายเราจะใช้มิสทีน Air Matte เหมือนกันสีเบอร์สิบแปด ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะกับการแต่งหน้าในลุคนี้ลุคเจ้ากวางน้อย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เดียด้วยนะคะนะ กวางน้อยไม่ได้มาขอของขวัญอะไร กวางน้อยมาขอ subscribe นะคะ กดให้กันคนละอันนะ วันนี้เดียไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวกวางน้อยจะไปขอของขวัญซานต้าละ ขออะไรดีนะ